สวัสดีครับสำหรับคนที่มีพรสวรรค์ผู้มองโลกในแง่ดีหรือว่า Positivity นะครับ จะเป็นคนที่มีพลังงานล้นเหลือมี energy มีความสุขที่อยากจะแบ่งปันให้กับผู้อื่นตลอดเวลา คนกลุ่มนี้เนี่ยจะมี service mind สูงนะครับ แต่ไม่ได้เป็นคนคิดบวกตลอดเวลานะ อันนี้ข้อนี้เข้าใจผิดกันเยอะหลายๆคนบอกฉันมี Positivity แปลว่าฉันเป็นคนคิดบวกไม่ใช่นะครับ Positivity จะค่อนไปทาง service mind ชอบที่จะใส่ใจให้กำลังใจหรือว่าเอาใจคนอื่นในเรื่องเล็กๆน้อยๆซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร ให้พลังคนอื่นแล้วกันนะ ให้พลังทำให้คนอื่น feel good เนี่ยเนี่ยคือความหมายที่แท้จริงของ Positivity นะครับ จุดเด่นของ Positivity ก็คือ หนึ่ง เป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจ ชอบให้กำลังใจ ชอบ please คนอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนกลุ่มนี้นะครับ ถ้าเป็นเซลล์ก็จะเป็นเซลล์ที่มีใจบริการนะ มี service mind สูงนะครับ แล้วก็โดยนิสัยเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรื่นเริง แล้วก็มีความสุขในตัวเองนะครับ จะค่อนข้างชอบทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็แบ่งปันความสุขเนี้ยให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าลูกค้าได้ดีนะครับ เขาจะมีความสามารถในการโน้มน้าวให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไปกับสิ่งที่พวกเขากำลังจะทำเนาะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างอย่างที่บอกอะมีมีมีพลังบวกนะมี energy สูงนะฮะ มีความสุขนั่นเองนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบสร้างอารมณ์ร่วมให้กับทีม เป็นคนที่บางทีก็เรียกเสียงหัวเราะนะ สร้างอารมณ์ขันให้กับทีม หรือบางทีก็ชอบทำให้ทีมมีชีวิตชีวาแบบง่ายๆเลยก็เนี่ยอะเดี๋ยวใครอยากกินชาบ้างกาแฟบ้างอ่ะเดี๋ยวไปซื้อให้เพื่อนๆอะไรเงี้ยเอาใจเพื่อน อยากให้เพื่อนแบบมีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะครับ นี่คือเนื้อแท้ของ Positivity ก็คือเป็นคนน่ารักมาก พยายามจะมีส่วนร่วมช่วยให้คนอื่นมีความสุขนั่นเองนะฮะ นี่คือความหมายของ Positivity เป็นผู้ให้พลังบวกกับคนอื่นนะครับ ทีนี้ข้อควรระวังคืออะไร แน่นอนฮะ Positivity เนี่ยชอบช่วยเหลือคนอื่น อันดับแรกเลยถ้าเพื่อนร่วมงานนิสัยไม่ค่อยดี รู้แกวเป็นไงฮะ ก็มาหลอกใช้ใช่ไหมฮะมัวแต่ช่วยคนอื่นงานตัวเองไม่เสร็จเดือดร้อนนะ บางทีหลุดจากโฟกัส ยิ่งคนที่ต้องทำงานยากๆใช้สมาธิสูงเนี่ย พอคุณมี Positivity เนี่ย ใครมาขออะไรช่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ย อยากไปช่วยเขาหมด เพราะเรามีความสุขนะที่ได้ช่วยคนอื่น คือตัวตนของเรามันน่ารัก แต่บางทีมันต้องต้องปฏิเสธ เพราะว่างานที่เราทำอยู่มันยาก มันต้องใช้สมาธิ ต้องทำงานตัวเองให้เสร็จก่อน อันนี้ต้องระวังนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ก็จริงๆเรื่องเดียวกันแหละ มันไม่ใช่แค่เรื่องงานนะครับ Positivity เนี่ยเป็นคนที่ลึกๆแล้วถ้าไม่จำเป็นจะไม่ปฏิเสธการขอความช่วยเหลือจากใคร เพราะฉะนั้นแค่ประโยคนี้ก็ต้องระวังแล้วถูกไหมนะฮะ บางทีที่ทำงานไม่มีปัญหาเรากลับไปที่บ้านนะ เจอญาติพี่น้องหาความเดือดร้อนมาให้ช่วยแก้ก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงนะครับ อันนี้ต้องต้องระวังต้องมีสตินิดนึง ต้องทำให้มันอยู่ในระดับที่กำลังพอดีชีวิตมันจะได้สวยสวยงามนะ เพราะโดยเนื้อแท้ของคนกลุ่มนี้เป็นคนน่ารักมากจิตใจดีมากอยู่แล้ว แค่อย่าดีเกินไปเท่านั้นเองนะฮะ แล้วพบกันในคุณสมบัติข้อถัดไปครับ